จอมแม่นเผยสเปค vivo S สิบเก้า และ vivo S สิบเก้า Pro เพิ่ม ให้จอสว่างสุด หกพัน นิต พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ก่อนหน้านี้ทาง vivo ประเทศจีน ได้เผยโปสเตอร์ทางการของ เอส สิบเก้า Series กันไปแล้วนะครับ โดยจะมีด้วยกัน สอง รุ่นคือ เอส สิบเก้า และ เอส สิบเก้า Pro ล่าสุดทาง Digital Chat Station จอมแม่นของฝั่งจีน ก็ได้เผยถึงสเปคตัวเครื่องออกมาเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มกันที่ vivo S สิบเก้า โดยทาง Digital Chat Station เผยว่ารุ่นนี้จะมีหน้าจอแสดงผลแบบแบนเรียบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุด ห้า เค ความสว่างสูงสุด สี่พันห้าร้อย นิต ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ด Gen สาม ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ ให้กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ จี เอ็น เจ ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้าหก นิ้ว รองรับระบบการสั่นแบบ โอ ไอ เอส สำหรับการถ่ายภาพกลางคืนที่ดีกว่าเดิม โดยมีเลนส์ ultra wide ความละเอียด แปดล้านพิกเซล และมี Soft Light Ring หรือวงแหวนแสงที่เพิ่มการถ่ายภาพบุคคลได้ดีขึ้นครับ ส่วนรุ่นพี่อย่าง vivo S สิบเก้า Pro มีหน้าจอเหมือนกับ เอส สิบเก้า แต่มีหน้าจอโค้ง โดยที่ชิปอัปเกรดขึ้นมาเป็น MediaTek Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ ส่วนกล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าสองหนึ่ง มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส เลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ teleport สอง เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส และรองรับการซูมสูงสุด ห้าสิบ เท่า นอกจากนี้ยังรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ที่รองรับแรงดันน้ำได้ระดับสูงอีกด้วยครับ